สวัสดีครับ มีคำถามจากหลาย ๆ ท่านนะครับ ว่าคำว่า accuracy ความแม่นยำและคำว่า precision ความเที่ยงตรง มันมีความแตกต่างกันยังไงครับอาจารย์นะฟังจากหลาย ๆ ความหมายหลาย ๆคำแปลนะครับ มันก็ยัง ให้ความหมายที่ชัดเจนไม่ได้อยู่ดีนะผมก็ยังสับสนกับสองคำนี้นะครับ โอเคทีนี้นะครับ ความแม่นยำและความเที่ยงตรงนะครับ อาจารย์ขอยกตัวอย่างง่าย ๆ เลยเนาะ ความแม่นยำ accuracy นั่นคือการที่เรานำเครื่องมือของเราไปทำการเปรียบเทียบกับตัว reference ตัว master นะตัวที่เราทราบค่านะครับ ถ้าเป็นการสอบเทียบเครื่องมือวัดคืออะไร ไปเปรียบเทียบกับตัว master standard นะตัวมาตรฐานการสอบเทียบนะยกตัวอย่างเวอร์เนีย นะเวอร์เนียนะฮะเราก็เอาเวอร์เนียไปทำการวัดกับตัว gauge box gauge box ก็คือตัว reference นั่นเองนะครับดังนั้นถ้าเราอยากจะทราบความแม่นยำของเวอร์เนียเราต้องนำเวอร์เนียไปทำการวัดกับ gauge box แล้วดูว่าค่าที่เราได้นะครับ มันใกล้กับตัว gauge box ใกล้กับตัวมาตรฐานหรือเปล่านะครับ นี่คือความแม่นยำเนาะส่วนความเที่ยงตรง ความเที่ยงตรง มันจะดูกลุ่มของข้อมูลที่เราได้ ที่เรามีการวัดซ้ำนะครับนะคุณอาจจะไม่ได้วัดแค่ครั้งเดียว คุณมีการวัดซ้ำหลาย ๆ ครั้งนะความเที่ยงตรงก็คือค่าที่ได้มันมีความใกล้เคียงกันหรือเปล่า มันเกิดการเกาะกลุ่มกันหรือเปล่านะครับเนาะดังนั้นค่าที่คุณวัดได้ครับนะที่คุณมีการวัดซ้ำโดยคนคนเดียวนะหรืออาจจะมีการวัดโดยมากกว่าหนึ่งคนนะถ้าวัดซ้ำโดยคนเดียวก็เราเรียกว่าค่า repeat แต่ถ้ามากกว่าหนึ่งคนเราเรียกว่าค่า repro นะ reproduce นะครับนั่นคือค่าที่มันได้เนี่ยมันมีความใกล้เคียงกันหรือเปล่า ใกล้เคียงกันนะครับ ไม่ใช่ใกล้ในส่วนของตัว reference เนาะค่าที่ได้ครับที่มีการวัดซ้ำเนี่ยมันเกิดการเกาะกลุ่มใกล้เคียงกันหรือเปล่า ดังนั้นการหา precision ไม่จำเป็นที่จะต้องเอามาวัดกับตัว reference ก็ได้ คุณเอา product ในลายผลิตนะเอาตัว sample เอาตัว part นะมาทำการ วัดทำการทดสอบก็ได้ครับ แล้วดูว่าค่าที่คุณวัดได้เนี่ยมันเกิดการเกาะกลุ่มใกล้เคียงกันหรือเปล่า เป็นกลุ่มเดียวเป็นเทรนเดียวกันหรือเปล่านะนี่คือความหมายของคำว่าการหาค่า precision หรือความเที่ยงตรงนะครับนะสรุปนะฮะ accuracy เราจะ นำไปวัดเทียบกับตัว master ตัว reference ตัวเราทราบค่า ตัว precision คุณจะวัดกับตัว reference หรือตัว master ก็ได้ หรือเอา product ในลายผลิตมาทำการวัดก็ได้ เพื่อที่รู้ว่าค่าที่ได้ครับ มันมีความใกล้เคียงกันหรือเปล่า มันเกิดการก่อกลุ่มกันหรือเปล่า มันอยู่ในกลุ่มเดียวกันหรือเปล่านะครับนะเดี๋ยวอาจารย์ขึ้นภาพไปดูข้างล่างนะครับ ลองดูนะครับนะนี่คือความหมายของคำว่า accuracy และความหมายของคำว่า precision นะครับนะถ้าสนใจดูต่อในคลิปของอาจารย์มีอยู่หลายคลิปเลยนะครับ ที่สอนเรื่องทั้งสองตัวนะครับ ไปดูในเรื่องของ validate แล้วกันนะครับ มีสอนอยู่ครับ